สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาน้องอายนะคะ มาขึ้นบ้านใหม่ของพังของน้องซากุระนะคะ หรือว่าน้องพังซากุระนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะก็จะมานำเสนอ บ้านใหม่ของน้องนะคะ สวยมากเลยนะคะ น้องช้างก็ตัวเล็กน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องอายไปหยิบไปหาเพื่อนนะคะ น้องอายหาเพื่อนไม่เจอนะคะ น้องอายเจอเพื่อนไหมคะ น้องอาย น้องอายเจอเพื่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอายกำลังเดินไปฝั่งนู้นเลยนะคะ เจอสร้อยเพชรแล้วนะคะ เจอสร้อยเพชรแล้วเพื่อนสนิทของน้องอายนะคะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ ทำไมน้องอายไม่ไปกินผลไม้กับเพื่อนนะไปกินหญ้าทำไมน้องอาย ก็จะไปแล้วนะคะ ตอนนี้น้องอายก็กำลังเดินไปนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีควานตัวน้อยอยู่ด้วยนะคะ ควานตัวน้อยค่ะ ชื่อน้องโชนะคะ น้องเตโชนะคะ ลูกช้างก็จะมีสองตัวนะคะ ตัวเล็กน่ารักมากเลยนะคะ น้องอายกินผลไม้กับเพื่อนๆอยู่นะคะ ตอนนี้ กินกับเพื่อนๆนะคะ อร่อยไหมคะน้องอาย <coughs> อร่อยไหมเอ่ยน้องอุ้ยอ้าย เจอเพื่อนเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็มาขึ้นบ้านให้น้องซากุระนะคะ ตัวเล็กๆอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะคะ ตัวเล็กน่ารักมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นโอยามเช้านะคะของวันพฤหัสบดีวันที่ 9 นะคะ 90 หรือเปล่าคะค่ะตามนี้นะคะก็จะเดินไปอีกฝั่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะพาเดินไปดูบ้านของน้องซากุระกันเลยนะคะ อันนี้คือเพื่อนๆที่อยู่วังทะลุกับพังน้องอายนะคะ เป็นเพื่อนๆกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นกินงานเลี้ยงนะคะฉลองบ้านใหม่ของน้องซากุระนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบ้านใหม่ของน้องกันเลยนะคะ บรรยากาศน่าดูมากเลยนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ บรรยากาศ นี่นะคะ ก็จะเดินไปดูบ้านของน้องกันเลยนะคะ บ้านของน้องก็ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านของน้องไว้อยู่นะคะหลบแดดหลบฝนนะคะ เพราะว่าน้องช้างก็เป็นน้องช้างตัวเล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปภาพที่มีคนจ้างมาวาดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะทำพิธีกรรมนะคะ พิธีกรรมขึ้นบ้านใหม่ของน้องนะคะ นี่คือบ้านหลังน้องนะคะ โตใหญ่มากนะคะ น้องช้างก็จะยื่นรออีกฝั่งนะคะ ส่วนนี้เขาก็จะทำพิธีกรรมบ้านใหม่ของน้องนะคะ สู่ขวัญบ้านใหม่ของน้องนะคะ นี่นะคะ คือช้างนะคะ ที่ได้มาขึ้นบ้านใหม่ของน้องนะคะ เป็นวันดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหลบน้องช้างแป๊บหนึ่งนะคะ น้องช้างเดินมานะคะ เดี๋ยวให้น้องช้างเดินไปก่อนนะคะ เนื่องจากน้องช้างตัวเล็กมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ <coughs> เอ็นดูน้องนะคะ น้องตัวเล็กน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอไว้ในความที่เสียงลดลงนะคะ เจ็บคอค่ะ น้องช้างกำลังจะเดินไปทำอันนี้อยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เดี๋ยวก็จะพาไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีกล้วยเอาไว้ให้น้องได้กินนะคะ นะคะ คือบรรยากาศนะคะที่จะมีบ้านใหม่ให้น้องอยู่ค่ะ น้องก็ตัวเล็กมากๆนะคะ น้องก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เขาก็จะแกะกล้วยตามทุกๆที่นะคะ ไปไว้ให้น้องกินนะคะ น้องตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวก็จะไปดูเต็มๆน้องฝั่งนู้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะคะ นี่นะคะ น้องช้างก็จะอยู่ฝั่งนี้ของเรานะคะ น้องช้าง ช้างตัวเล็กมากๆ น่ารักค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพที่คุณพ่อคุณแม่ได้จ้างกันวาดเข้ามานะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ น้องช้างก็จะอยู่กับพ่อควาญนะคะ ผมก็ไม่ทราบชื่อของแม่เหมือนกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้คนน่าจะทำมัดแขนมัดขาน้องช้างนะคะ โอ้ ไม่ใช่ เอาสายสิญจน์พันตัวน้องนะคะ เนื่องจะต้องทำพิธีสู่ขวัญให้น้องช้างนะคะ เนื่องจากน้องได้บ้านใหม่อยู่แล้วนะคะ น้องช้างตัวเล็กน่ารักมากๆเลยค่ะ พูดไม่หยุดนะคะ เพราะว่าน้องช้างน่ารักเกินต้านค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะทำการมัดข้อมือนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ พ่อคุณแม่ของพ่อควาญคนนั้นนะคะ น้องช้างอยู่ตรงนั้นนะคะ เล่นต้นสับปะรดอยู่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวเล็กน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องซนมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปวาดนะคะ รูปภาพสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปตรงนู้นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้องอาย Channel ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดเลย ขอทำการจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ